ปัญหาหัวล้านเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ปัญหาเล่นๆนะครับเป็นเป็นปัญหาที่มันเกาะกินในใจของผู้ชายหลายๆคนเลยนะฮะหลายๆคนบอกเออแล้วสรุปแล้วเราจะดูยังไงว่าเรา
ครับ
ค่ะ
เข้าสู่หรือเข้าข่ายอาการหัวล้านแล้วเนี่ยมีวิธีการวัดเนี่ยนะฮะ
ครับ
โดยใช้เครื่องมือที่ชื่อว่าเวอร์เนียแต่
ค่ะ
ครับ
ถ้าไม่มีนะครับก็ไม่เป็นไรไม้บรรทัดได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับเราใช้วิธีการวัดนะครับจากจุดหัวคิ้วนี่นะครับไปสู่จุดตรงกลางของ
ค่ะ
M shape เนี่ยนะฮะ ไม่ควรเกิน หกจุดห้า เซนติเมตรหรือวัดจากจุดเดิมนี่นะครับไปสู่ง่ามนี่นะครับ
ค่ะ
ไม่ควรเกินแปดเซนติเมตรนะครับและยังมีอีกหนึ่งจุดครับรอยแสกครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่ามีระยะรอยแสกนะครับเกินหนึ่งเซนติเมตรนี่นะครับเรียกว่าก้าวเข้าสู่ระยะของอาการเริ่มจะผมบางแล้วจะนำพาไปสู่อาการหัวล้านในที่สุดนะฮะ
ครับ
พี่เจมเองก็เคยเจอปัญหาแบบนี้นะครับต้องยอมรับว่าวันนี้วิวัฒนาการทางการแพทย์ในการที่จะกินยาต่างๆมันมีผลข้างเคียง
ค่ะ
แล้วตอนนั้นจำได้ว่าผลข้างเคียงเนี่ยมันมันมันลำบากมากครับมันมีอาการวิงเวียนศีรษะมันมีอาการคลื่นไส้บางบางยาที่หมอที่เขาว่าดีนะไปต่อคิวเยอะๆเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับ
กินแล้วเกิดอาการใจเต้นเร็วเห็นเขาได้ยินเขาพูดถึงเรื่องของการไปปลูกผมพอไปเรียนรู้จริงๆก็ค้นพบว่ามันก็ไม่ได้เกิดผลดีกับทุกคนแต่สิ่งหนึ่งที่เจอแน่ๆก็คือการเจ็บตัวเราก็เลยไม่ได้มองวิธีนั้น แต่โชคดีไปกว่านั้นของชีวิตคือว่าได้มีโอกาสมาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Revive นี่แหละครับ
ครับ
ค่ะ
ที่ทำให้เราดูเลยครับว่าการแก้ปัญหาเรื่องหัวล้านผมบางผมร่วงเนี่ยมันต้องแก้โดยธรรมชาติ
ครับ
อืม
นี่คือเหตุผลเลยครับที่ทำให้พี่เจมส์รู้สึกว่าเฮ้ยพอค้นพบ Revive เนี่ยชีวิตเปลี่ยนไปทันที
ค่ะ
อืม
พี่เจมส์ชื่นชม Revive อย่างหนึ่งก็คือว่า Revive เขามีความเข้าใจในเรื่องปัญหาหัวล้านผมร่วงผมบางอย่างแท้จริง
ครับ
เขาเลยมีการออกแบบการดีไซน์การดูแลแบบครบวงจรสาเหตุหลักๆของปัญหาผมร่วงเนี่ยนะครับมันจะมีสองสาเหตุหลักๆเลยสาเหตุแรกเลยนะครับสังเกตได้ง่ายเวลาร่วงเราดูในห้องน้ำเนี่ยเวลาตามท่อตามอะไรเนี่ย
ค่ะ
นับง่ายๆนะครับถ้าหากว่ามันมากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ เส้นต่อวันเมื่อไหร่เนี่ยคุณกำลังก้าวเข้าสู่ปัญหาผมร่วงผมบางและจะหัวล้านในที่สุดนะครับและสาเหตุหลักๆสาเหตุที่สองก็คือว่าไอ้ผมร่วงร่วงไปแล้วก็คือร่วงนะแต่
ครับ
ค่ะ
ไอ้ที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับหลายๆคนเส้นเล็กลงนะครับหลายๆคนขึ้นมาน้อยกว่าปกติเพราะฉะนั้นสองอย่างนี้มันเป็นปัญหาที่สวนทางกันนะฮะนี่แหละเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้คนหัวล้านครับซึ่ง Revive นะครับก็ตอบโจทย์สองปัญหานี้นะ
ค่ะ
ครับ
ครับเพราะว่า Revive เนี่ยมีการดูแลแบบครบวงจรนะครับอันแรกเลยก็คือ Revive ขวดสีเงินเป็นเซรั่มที่ลดการขาดหลุดร่วงและช่วยให้ผมใหม่เกิดขึ้นมานะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามีส่วนผสมของ Redensyl แล้วก็ Anagen นะครับแต่พอผมเกิดขึ้นมาใหม่นี่สิครับผมอาจจะเส้นเล็กลงถูกไหมฮะที่พี่บอก
ครับ
ใช่
นะครับอาจจะไม่แข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้น Revive ก็ออกผลิตภัณฑ์ที่ดูแลครบวงจรก็คือ Revive ขวดสีดำนะครับเป็นเซรั่มสำหรับบำรุงเส้นผมใหม่ช่วยบำรุงผมที่ขึ้นใหม่ให้แข็งแรง
ค่ะ
หนาแล้วก็ดกดำขึ้นนะครับ ซึ่งขวดสีดำนี้นะครับจะมีส่วนผสมของของดำยกตัวอย่างเช่นหนึ่งก็คือไข่ปลาคาเวียร์อย่างที่สองก็คือไข่มุกดำตาฮิตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
และก็อย่างสุดท้ายเห็ดทรัฟเฟิลและที่สำคัญก็คือว่ายังมี loquat leaf จากญี่ปุ่นนะครับเราใช้ควบคู่กันไปทั้งสองขวดเนี่ยนะครับจะเสริมประสิทธิภาพในการทำงาน ช่วยแก้ปัญหาผมร่วง ผมบางได้แบบครบวงจรเลยครับและเพื่อเป็นการยืนยันนะครับถึงประสิทธิภาพที่ดีของ Revive นะครับยังมีผลวิจัยที่การันตีคุณภาพด้วยนะครับว่า Revive Serum บำรุงเส้นผมใหม่เนี่ยผ่านการวิจัยจากสถาบันระดับโลกเลยนะครับพิสูจน์แล้วนะครับว่าเส้นผมจะเพิ่มขึ้นและหนาขึ้นกว่า สี่พัน เส้นใน สี่ สัปดาห์ครับบางคนนึกไม่ออกนะครับว่า สี่พัน เส้นเนี่ยมันประมาณไหนนี่พี่เจมมีตัวอย่างให้ดูครับนี่เลยครับ สี่พัน เส้น คือถ้าเราไปเข้าไปในคลินิกที่เขาปลูกผมทอผมนะครับบอกเลยครับว่า สี่พัน เส้นเนี่ยหมดเป็นแสนนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ สี่พัน เส้น Revive ช่วยคุณได้ครับ